สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ชอบบีบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไม่ได้เรียงอันดับนะคะ ซึ่งมีเยอะมากนะคะ เราชอบเยอะมากโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เย้ เดี๋ยวมาดูชิ้นที่หนึ่งกันก่อนเลยเมลอนนะคะ อันนี้ไม่ได้เรียงอันดับนะคะ นี่นะเป็นเมลอนน่ารักกุ้งกิ้งมากเลย นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่เลยบัน Hello Kitty นะคะ ของไม่แท้นะ น่ารัก English Bread นะชิ้นใหญ่มาก เป็นของ Aona นะคะ หรือว่า iBoom พูดผิดของ iBoom อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ นี่ด้านหลังห้ามกินนะ แพ็กเกจแบบน่ารักกุ้งกิ้งอะสวยมากแพ็กเกจชิ้นนี้ก็ ประมาณเนี้ยมือนะคะ เค้กโรมิเนียนแบบหนึ่งตา อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะ ซื้อจากร้านพี่แฟน คือตอนแรกเรานึกว่าของแท้ ก็แบบซื้อมานะคะ ก็น่ารักดีนะกลิ่นก็หอม อีกตัวหนึ่งเป็นของแท้นะคะ มีสองตาแท็กนะคะสโลมาก อันนี้ก็จะเป็นบันหน้ายิ้มนะคะ ซึ่งอันนี้เพื่อนเราให้มาน่ารักมากเลย เราชอบบีบมากมันสโลนะคะ สีชมพูน่ารักกุ้งกิ้งนะ มีไส้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโดนัทจากร้านมนทิพย์นะ ถ้าใครเคยไปก็จะรู้นะคะว่า ขายพวก แบบกิฟต์อะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ กิฟต์ติดผมโบติดผมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เป็นแท็กที่เขาแบบของทางร้านนะคะ นี้จะเป็นราคานะคะ คือแบบอันนี้น่ารักมาก อันนี้เราทำแพ็กเกจเองนะ คือแบบชอบมากเลย น่ารัก สีก็น่ารักนะคะ นี้จะเป็นชูโรสหัวใจนะคะของ Lucio de Patricia นะคะ น่ารัก อันนี้เราแบบใส่ซิปล็อกเพราะว่าแท็กอะเวลาเราเอาไปเล่นใช่ไหม มันชอบแบบ เหมือนเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เราเลยใส่ซิปล็อกไว้เกือบทุกอันที่เป็นของเราที่เราชอบอะนะคะ ที่ชอบพกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ น่ารักอะชอบอะอยากได้ของสวิสไตล์นะคะ แต่ว่า หาซื้อไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าร้านไหนขาย ถ้าเกิดรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เค้กไอบูนะ เห็นที่มันหักเนี่ยก็แบบ มัน เป็นเพราะว่า การกดทับนะคะ เพราะว่า ใส่ในกระเป๋าแบบไอเนี้ยกระเป๋าสะพายนะคะ เล็กๆอะแล้วมันก็ อัดกันอยู่หลายชิ้นใช่ไหม แล้วมันก็เลย หลุด ออกมาแล้วนะคะ นี่เลยเป็นเค้กสี ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ ชอบมากเลยนะ ชอบแบบสุดๆเลย อันนี้ตามจริงอะ เพื่อนเราจะซื้อต่อจากเรานะคะ แต่ว่าเราไม่ขายเพราะว่า เรารักชิ้นนี้มาก ตามจริงแทงเกอร์ก็ไม่ขาย แต่ จะไม่ขายแต่เพื่อนแบบอ้อนวอนนะคะ ขายไปประมาณ550 บาท นี่ก็จะมีลายเส้นด้านล่างนะคะ โดนัท Hello Kitty นะคะ นี่ ก็จะมี ปักกี้นะคะ ไว้สามารถเสียบโทรศัพท์เสียบ อะไรก็ได้ แต่ว่า เราว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ เสียบ iPad Tablet อะไรเงี้ย นะคะ ก็จะมี sprinkle นะคะ ท็อปปิ้งอะไรอย่างนี้ ลายเส้นสติกเกอร์นี่ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ปี 2015 น่ารักดี ก็โดนัทปี 2009 นะ อันนี้เป็น แบบเนี้ยมันไม่สโลว์ นี่ก็จะมีแท็กนะคะ น่ารัก สติกเกอร์ด้วย ลายเส้น อันนี้แบบซื้อมือสองมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นเค้กโรลนะคะ สโลว์มาก นี่ก็จะเป็นแท็ก มีสติกเกอร์นะคะ ลายเส้นปี 2010 แล้วก็ด้านหลังก็มีสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ เซตคิตตี้น่ารักมาก ชอปเปอร์นะ ชอบมันสวยมากเลย แต่ไม่ค่อยชอบบีบเท่าไหร่นะคะ สายเป็น Stuff Finding นะ นี่ เราไม่ค่อยชอบบีบนะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไฟอาจจะน้อยนิดนะคะ ก็มีลายเส้นตรงหมวกมันนะ แต่ว่าสติกเกอร์มันปิดกับปะนะคะ เหมือนคอลเลกชันเลยนะ แต่ไม่ใช่ ก็มีปักกี้ ชอบน่าจะประมาณครึ่งเลยอะแต่ไม่ถือว่าครึ่งคอลเลกชันไม่แน่ใจนะคะ โอเค ชิ้นต่อไปก็มีเป็น นี่คือเราชอบมากเลยนะ ชอบบีบมากเลย เพราะว่าซื้อจากร้านวาโพนี่แล้วแบบ ติดใจมากคือมัน slow ตอนแรกซื้อมาแบบกลิ่นเหม็นมาก แต่ตอนนี้หอมมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ แพนด้าบันนะคะ คือเราสั่งสกุชชี่ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็น มินนี่เมาส์นะคะ คัพเค้กมินิ อันนี้ก็ชอบนะ แต่ไม่ค่อยชอบบีบ Stop Fighting นะ โอเคนะคะ เจปาเจดีมนะ ขอไม่แกะออกมานะคะ เพราะว่า กล่องมันจะพัง อันนี้เป็น Hello Kitty ชาลาโคน ซื้อมา 200 บาทแบบตำหนิมาหึบเลยนะคะ ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ สุดท้ายก็เป็นตัวนี้นะคะ นี่เลยน่ารัก โอเคนะคะ ก็มีประมาณนี้เลย ที่เราชอบนะ นี่นะคะ ก็นวลด้วย อันนี้โคมไฟคือตัวช่วยมาก เพราะว่าตอนนี้แบบปิดไฟทั้งห้องแล้ว เพราะว่าน้องเรานอนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะ คือจะ ที่เราบอกว่าเราสั่งนะคะ ก็จะมีเป็นแซมมี่2ชิ้นนะคะ แซมมี่ที่ออกใหม่2ชิ้น แล้วก็ brush bun นะ คือเรา ก็ชอบ brush bun แล้วทีเนี้ยแต่แบบเคยมีแต่ว่า คือแบบขายไปหมดแล้วก็เลยสั่งมาใหม่นะคะ ก็ถูกมากๆเลย เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็จะพยายามอัดคลิปลงให้ดีที่สุด ให้เยอะที่สุดนะคะ บ๊ายบาย คือเราลืมรีวิวอย่างหนึ่งไปเป็นที่อุดหูนะ คือชอบอยู่นะคะ น่ารักดีแล้วก็สโลว์มาก ด้วย คือแบบ มีเยอะกว่านี้ แบบซื้อจากไดโซตามจริงเราก็เคยมีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราใส่ซองเองนะ ก็คือเราเคยมีแบบ อันเนี้ยตอนที่มันยังไม่เป็นที่คนเขายังไม่ค่อยเอามาเล่นน่ะ แต่ก่อนเราเคยมีเพราะว่าน้องเราตอนนั้นยังเด็กอยู่ แล้วก็ แม่ซื้อมาให้เวลาอาบน้ำไว้อุดหู แต่ทีนี้ แบบน้องไม่ได้ใช้เลยนะคะ เราเอามาเล่น แล้วทีนี้ มันสโลว์เราก็เลยแบบเอามาเล่น แล้วก็เห็นคนเขาก็เอามาเล่นกันเลย เอามาอัดคลิปนะคะ นี่เลยเป็นที่อุดหูนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างเราจะอัดคอลเลกชันให้ดูนะ บ๊ายบาย กล่องอันนี้เราติดเพชรเองนะคะ ไม่ได้มาให้นี่นะ ประมาณนี้นะคะ นูนด้วย นะคะ บ๊ายบาย